ต้องบอกว่ามีหลากหลายบริษัททางด้านเทคโนโลยีนะครับที่พวกเขาเองเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ที่ถือว่ามีความสามารถสูงมากๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะปล่อยมันออกมาสู่ตลาดนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกเขามองว่ามันอาจจะมาทำร้ายธุรกิจที่เป็นเครื่องจักรทำเงินของตนเอง Google เองเนี่ยก็อยู่ในสถานะเดียวกันนะครับ หลังจากมีการปล่อย ChatGPT ของ OpenAI ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสไปทั่วโลกนะครับ ผู้คนเนี่ยหลายคนคิดว่ามันจะมา disrupt ธุรกิจของ Google ได้ แต่ความจริงแล้วถ้าใครติดตามเทคโนโลยีเหล่านี้ก็จะทราบว่า Google ก็มีพัฒนาเทคโนโลยีรูปแบบนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ แค่พวกเขายังมองว่ามันยังไม่ถึงเวลาเหมาะสมที่จะนำออกมาใช้ โดยเฉพาะให้กับ User ทั่วไปได้ใช้งาน แล้วเรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Monday. Business Case Study.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Monday นะครับ รายการที่จะมายกตัวอย่าง Case Study ทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้มาพูดถึงประเด็นร้อนที่น่าจะมีข่าวมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับสำหรับตัว Chatbot ใหม่อย่าง ChatGPT ที่ได้มีคนได้ลองใช้มัน หลากหลายวงการนะครับ แล้วก็เห็นว่าโอ้โหมันมีศักยภาพสูงมากนะครับ ที่จะมา disrupt ธุรกิจหลาย ๆ อย่างนะครับ รวมถึง disrupt เรื่องแรงงานคนด้วยซ้ำนะครับ สามารถทดแทนแรงงานคนได้ในหลาย ๆ อาชีพเลยนะครับ หากตัว Chatbot ตัวนี้เนี่ยสามารถนำมาใช้ได้จริง แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันเป็นโปรเจกต์ของ OpenAI แล้วก็ได้ปล่อยออกมาเพื่อทำการทดลองตลาดนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ฟีเจอร์เนี่ยมันก็มีความน่าสนใจมาก ๆ นะครับ โดยเฉพาะการที่มองว่ามันอาจจะมา disrupt ธุรกิจการค้นหาของยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีอย่าง Google ได้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครได้ตามเทคโนโลยีเหล่านี้มาหลาย ๆ ปีเนี่ยผมทึ่งกับความสามารถของ Google มาก ๆ นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของตัว Chatbot เองหรือว่า ตัว Voice Assistant นะครับที่มีการเปิดตัวมาหลายปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยไม่แน่ใจว่าปีไหนนะครับ แต่ว่า Google Assistant เองเนี่ยโอ้โหความสามารถมันระดับสูงมากๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันยังไม่สามารถนำไปใช้ใน Case Study ในชีวิตจริงได้มากนักนะครับ มันดูเป็นงานวิจัยมากกว่านะครับ แล้วก็มันยังไม่เห็นโมเดล ที่จะสร้างรายได้จากมันได้ชัดเจน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การมาของ ChatGPT ในรอบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าส่งผลกระทบในวงกว้างนะครับ ซึ่งผู้บริหารของ Google เองนะครับ สุนดาพิชัยเนี่ยก็โหตอบรับกับเรื่องนี้ได้น่าสนใจนะครับ ตั้งทีมปฏิบัติการด่วนเพื่อมาดูว่ามันจะสามารถเข้ามาทำร้ายธุรกิจของ Google เองได้หรือไม่นะครับ แน่นอนว่าเขาก็ต้องออกมา acting แบบนี้อยู่แล้วนะครับ เมื่อเห็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นเห็นสื่อต่างๆที่เล่นเรื่องนี้นะครับ และมองว่ามันเป็นภัยคุกคามที่หากพลาดพลั้งไปเนี่ยธุรกิจหลายล้านล้านดอลลาร์นะครับ Google เองเนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่สามารถสร้างเครื่องจักรทำเงินผ่านรูปแบบของ AdWords ได้นะครับ มันเป็นรูปแบบโมเดลธุรกิจที่ perfect มากๆนะครับ ที่ Google ได้คิดค้นออกมาแล้วก็ตอบโจทย์หลายๆธุรกิจนะครับ มันคือความต้องการของลูกค้ามาเจอกับความต้องการของผู้ให้บริการร้านค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับคำค้นหาแน่นอนอยู่แล้วนะครับ มันสร้างความต้องการกับธุรกิจได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นความต้องการที่มาบรรจบกันแบบพอดีและสามารถทำเงินกับมันได้นะครับ โหมี word วลีคำมากมายนะครับ ที่สามารถที่จะสร้างเป็นชุดคำเพื่อมาทำการลงแคมเปญใน Google AdWords นะครับ ซึ่งถ้าหากเครื่องจักรทำเงินหลักของพวกเขาเนี่ยสั่นคลอนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจนะครับในแวดวงเทคโนโลยีโลกเลยนะครับ เพราะว่า Google เองเนี่ยก็ใช้เงินจากเครื่องจักรทำเงินเหล่านี้นะครับไปวิจัยต่อเนื่องอีกหลากหลายธุรกิจนะครับ ธุรกิจใหม่ๆที่พวกเขาวิจัยทั้ง Healthcare ทั้งยานยนต์ไร้คนขับ หรือว่าเทคโนโลยีอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ Google เองเนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับงานวิจัย แล้วก็ให้ทุนจำนวนมหาศาลนะครับ ซึ่งเงินทุนส่วนใหญ่มันก็มาจากเครื่องจักรทำเงินที่เกิดขึ้นจากธุรกิจหลักในการ Search Engine ของ Google นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ ChatGPT เนี่ยกำลังขึ้นมาท้าทายนะครับ โดย OpenAI ซึ่งหลายๆคนน่าจะติดตาม OpenAI มาปล่อยหลายๆเทคโนโลยีออกมาเนี่ยก็ถือว่ามีความน่าสนใจในการพลิกวงการได้หลายวงการมากๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนพวกเขากำลังทำการวิจัยในหลายส่วนทั้งรูปภาพวิดีโอข้อความนะครับ ซึ่งหากมาผสานรวมกันเนี่ยโอ้โหเป็นเทคโนโลยีที่น่ากลัวมากๆนะครับ เอาจริงๆสิ่งที่ควรที่จะกลัวไม่ใช่เทคโนโลยี ChatGPT นะครับ แต่ว่าเป็นเทคโนโลยีองค์รวมมากกว่าของ OpenAI นะครับ พวกเขากระจายไปแต่ละสาขาแล้วก็พยายามทดสอบกับโดเมนนั้นๆนะครับ ทดสอบกับรูปภาพ ทดสอบกับวิดีโอ ทดสอบกับข้อความ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นเครื่องจักรที่ทรงพลังมากๆนะครับ และมันคงไม่ใช่มาแค่ทำให้บริษัทอย่าง Google เองเนี่ย สั่นคลอนเพียงเท่านั้นนะครับ อีกหลายๆบริษัททางด้านเทคโนโลยีเนี่ยก็อาจจะถูกโจมตีจากเทคโนโลยีของ OpenAI นะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึง ChatGPT เองเนี่ยก็ทาง Google เองเนี่ยก็มีเทคโนโลยีเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ แค่พวกเขาไม่ได้เปิดเผยออกมาให้ใช้งานกันก็คือ LaMDA นั่นเองนะครับ ซึ่งวิศวกรที่ทำงานเรื่องนี้เองเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยมาก่อนหน้านี้นะครับว่าบอทเองเนี่ยมันมีความสามารถมากกว่า ChatGPT อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า บริษัทยังลังเลที่จะมีการเปิดเผย ต่อสาธารณะนั่นเองนะครับ เพราะว่า แม้ว่าตัวแชทบอทเองเนี่ยจะมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจแล้วก็หลายๆคนใช้แล้วอาจจะร้องว้าวนะครับ แต่ว่ามันก็มีปัญหาเรื่องความแม่นยำนะครับ ถ้าใครไปอ่านรายละเอียดของ ChatGPT ดีๆเนี่ยมันก็มีอีกหลายส่วนนะครับที่มันยังมีบั๊กมีปัญหาอยู่นะครับ ตอบออกมาบางครั้งก็เพี้ยนไปเลยนะครับ มันไม่ใช่ทุกอย่างที่มันสามารถที่จะ ร้อยเรียงถ้อยคำออกมาได้สวยแบบ perfect นะครับ มันมีปัญหาอีกหลายๆอย่างนะครับ แต่ปัญหาก็คือเมื่อมันผิดแต่มันดันมั่นใจมากๆนะครับในคำตอบของมันทำให้ทำให้ผู้คนที่ใช้มันเนี่ยอาจจะ เข้าใจอะไรหลายๆอย่างผิดไปก็ได้นะครับ นั่นเองนะครับที่ทำให้ LaMDA เองเนี่ยมันก็ยังอยู่ในโหมดของงานวิจัย รวมถึงรูปแบบธุรกิจที่ยังไม่สามารถหาโมเดลธุรกิจที่มีความชัดเจนได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่กล่าวไป Google ทำเงินจากคนที่คลิกโฆษณาที่อยู่ถัดจากผลการค้นหา ซึ่งลองจินตนาการว่าการใส่โฆษณาลงในข้อความที่มีการตอบกลับมาจากแชทบอทมันดูแปลกๆนะครับ เพราะว่าพอพวกเขาได้รับคำตอบแล้วก็ต้องคลิกออกไปที่อื่น มันดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์มากนักนะครับ Google จึงมีแรงจูงใจน้อยมากๆที่จะ นำไปใช้จริงๆจังๆนะครับ แต่เมื่อทาง ChatGPT เองเนี่ยเริ่มที่จะลุยออกมาแล้วนะครับ เปิดหน้าออกมาเนี่ยแน่นอนว่า Google เองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรีรอเทคโนโลยีของพวกเขาได้อีกต่อไปนะครับ เพราะว่าหากมีการพ่ายแพ้เดินเกมที่ผิดพลาดจริงๆเนี่ยมันอาจจะพลิกเกมตลาด อาจจะล้มทั้งกระดานเลยของ Google ก็เป็นไปได้นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของภัยคุกคามอย่าง ChatGPT ต่อ Google ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ